230 ตารางเมตร 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำที่จอดรถเพียบนะครับนั่นคือแบบบ้านหลังนี้ฮะ อย่าลืมกด subscribe บ้านหลังนี้ครับถูกออกแบบเป็นพูลวิลล่านะครับที่อยู่กันได้ถึง 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำเป็นไงฟังก์ชันพรีเมียมพรีเมียมเลย บ้านหลังนี้ครับถูกออกแบบให้เล่นระดับเห็นไหมถ้าเรามองจากข้างหน้าเข้ามาเนี่ยครับตรงนี้คือสระว่ายน้ำนะ ตรงนี้คือที่จอดรถ เดินขึ้นมาปุ๊บเนี่ยตรงนี้เป็นตัวของห้องนั่งเล่นห้องทานข้าวนะครับเดินถัดมาตรงนี้เป็นห้องนอน เพราะฉะนั้นเนี่ยครับบ้านจะลักษณะคล้ายๆ ตัว U นะครับแต่เราจะแยกกันนะครับระหว่างอาคารจอดรถกับตัวบ้าน ตัวอาคารจอดรถเนี่ยครับจะถูกออกแบบให้ stand alone ออกไปเลย แต่เราจะเชื่อมทางเข้านะครับ มีหลังคาฝั่งซ้ายเนี่ยให้ยาวนิดนึงเพื่อกันเวลาฝนตกเบาๆ หรือว่าแดดออกเบาๆเนี่ยเดินได้ แต่ตกแรงตรงนี้เปียกนะฮะบอกไว้ก่อนเลย แต่เราออกแบบให้มันมีบรรยากาศของ การพักผ่อน นะครับพักผ่อนสูงมาก เพราะฉะนั้นเราต้องลดเรื่องของการป้องกันฝนสาดหรืออะไรพวกนี้ลงนิดนึงนะฮะแต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะเราสามารถเชื่อมต่อเข้าหลังคาได้เลย แล้วก็ตัวด้านหน้าเนี่ยครับเราก็ทำหลังคายาวออกมาเลย ถ้าเราเข้ามาดูด้านในนี่ซูมมาใกล้ๆ ตรงนี้ฮะเป็นพื้นที่ของห้องนั่งเล่นเวลาแขกมาบ้านนะครับเราไม่ต้องให้เขาเข้ามาโดนส่วนข้างในก็ได้เราเข้ามาแล้วจบตรงนี้เลยเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ stand alone อยู่ที่จอดรถออกไป แต่สามารถใช้วิวของสระว่ายน้ำได้นะครับพอเดินเข้ามาปั๊บนี่ตรงนี้จะเป็นตัวของที่ถอดรองเท้า หลังคานี่ยาวมากนะ คุมเป็นเพิงหมาแหงนเลยยาวๆไปเลยนะครับ เจาะช่องนิดนึง ตรงนี้ทำค่อนข้างยากเลยเนี่ย ตรงนี้ เดี๋ยวจะโดนวิศวกรด่าพ่ออีกสักรอบนึงนะฮะปลูกต้นไม้ไว้นะครับ แล้วก็ทะลุหลังคาไปเลย พอเสร็จแล้วเดินเข้ามาปั๊บถอดรองเท้าเข้าบ้านเข้าบ้านปุ๊บตรงนี้ยาวเลยเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ ห้องทานข้าวก่อนห้องนั่งเล่น กึ่ง outdoor ครับ ตรงนี้เป็นตัวสวนนั่งได้นะครับ นั่งเป็นกึ่ง outdoor ตรงนี้มีตัวของสระว่ายน้ำได้ นี่มุมมองนี้ครับเฉียงเฉียงเข้าไป เราเดินเข้ามาปุ๊บนี่เดินบันไดเดินขึ้นอย่างนี้แล้วขึ้น ตรงนี้เห็นไหมตัวหลังคาเนี่ยยาวยื่นยาวออกมาเลยนะฮะพื้นที่ของบ้านหลังนี้ค่อนข้างชอบเลยผมชอบหลังนี้มาก simple มาก จอดรถครับ ตรงนี้จอดรถในอาคารจอดรถเนี่ยได้4คันเลยนะฮะตรงนี้จอดได้4คันปุ๊บตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นที่แบบเอาไว้เวลามีแขกมาเนี่ยเราตัดส่วนนี้เลยกับส่วนบ้านกับส่วนของเขาเนี่ยแยกออกจากกันเลย พอถ้าแขกคนสนิทหน่อยเราอาจจะเชิญเดินเข้ามาในบ้านนั่งในบ้านได้นะครับเดินเข้ามาตรงนี้จะเป็นเหมือนลาน ห้องรองเท้า ห้องน้ำห้องครัวแต่นี้อยู่ข้างนอกเลย แขกอยากเข้าห้องน้ำนี่มาเข้าห้องน้ำตรงนี้ คนในบ้านนะครับออกมาเข้าห้องน้ำกึ่ง outdoor ตรงนี้ได้ ตรงนี้เป็นตัวสระว่ายน้ำเดินเข้ามาปุ๊บตรงนี้เป็นตัวของห้องทานข้าวถัดเข้ามาเป็นห้องนั่งเล่น ด้านหลังเนี่ยครับเห็นห้องนอนไหม1ห้อง2ห้อง3ห้อง4ห้อง5ห้อง5ห้องนอนนะฮะ ไม่ธรรมดานะครับบ้านหลังนี้ห้องนอนนี้เข้าทางนี้ห้องนอนนี้เข้าทางนี้แล้วก็อีก2ห้องตรงนี้อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งอันนี้เป็นห้อง VIP หน่อยเพราะจะมีห้องส่วนตัวที่เป็นห้องนั่งเล่นเนี่ยแยกออกไปอีกหนึ่งส่วนเพราะฉะนั้นเนี่ยครับบ้านหลังนี้จะได้วิวทางฝั่งนี้เลยนะครับแล้วด้านหลังเนี่ยเราก็จะใช้ผนังชิ้นนี้เลยถ้าสมมุติว่าเรามองอีกมุมนึงนี่เห็นไหมเวลาเราเข้าบ้านมาปั๊บเราถนนจะอยู่ฝั่งไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ที่ดินของคุณเลยถ้าที่ดินอยู่ฝั่งนี้ก็ถนนเข้าฝั่งนี้ถ้าถนนอยู่ฝั่งนี้ก็เข้าฝั่งนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เดินต่อเข้าบ้านได้เลยเนี่ยมันจะถูกแบ่งกันไปแบบนี้เลยที่จอดรถนะครับส่วนของ กึ่ง outdoor ส่วนของ common room common room ก็คือพวก พื้นที่ที่แบบ ส่วนกลางอะไรประมาณนี้ห้องทานข้าวห้องนั่งเล่นนะครับแล้วผมก็ใส่ตัวบาร์เนี่ยยาวไปเลยเห็นบาร์ไหมมีทั้งเป็นซิงค์ล้างแก้วน้ำนะครับเก็บแก้วเก็บจานได้แต่ครัวเนี่ยผมเอาไว้ด้านนอกเพื่อให้เขาระบายอากาศออกด้านนอกได้ นะครับแล้วก็ห้องน้ำก็อยู่ด้านนอกเหมือนกัน นะฮะตรงนี้ครัวออกด้านหลังได้ด้วย ตรงนี้ก็เป็นบาร์ยาวห้องนั่งเล่นเลยแล้วห้องนั่งเล่นก็ดูทีวีตรงนี้ พอถัดโซนนี้มาปุ๊บอันนี้ก็เป็นห้องนอนเจ้าของละ เห็นไหมถ้าบรรยากาศแบบ close up มันก็จะมาเป็นแบบนี้เลยตรงนี้นะครับตัวฝ้าผมใช้เป็นตัวฝ้าไม้เลยเพื่อให้เขาได้บรรยากาศแบบ relax relax หน่อยก็คือผมต้องการให้มันเป็นธรรมชาติหน่อยอย่างฝ้าไม้ที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นแบบ แนวแผ่นเรียบๆแบบนี้เลย นี่สีประมาณนี้เห็นไหมตัวนี้ครับตัวฝ้าไม้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราถือเนี่ยผมถือเงี้ยถ้าเทียบกับไม้จริงนะโหมันต่างกันมากมันเบามากเบาแบบเบาสุดๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันจะทนแล้วก็เบามากแล้วสีมันก็ทำให้บรรยากาศดูเป็นธรรมชาติขึ้นมาลองนึกภาพนะครับถ้าสมมุติว่าผมเอาไม้จริงไปติดเนี่ยโครงสร้างตรงนี้ต้องหนักมากๆเลยแล้วผมก็จะเสียค่าโครงสร้างอีกเยอะเลยผมก็เลยเลือกเป็นพวกนี้แล้วมันอยู่ไกลตาด้วยครับมองยังไงนะฮะมันก็ไม่เห็นหรอกว่ามันคือไม้จริงหรือไม้ปลอมมองไกลๆโคตรเนียนเลยผมจะฝากทริคในการเลือกฝ้าไม้ไว้นิดนึงนะครับเวลาผมเลือกติดพวกนี้ก็คือเราเลือกได้เลยตามงบประมาณของเรานะครับตัวนี้งบประมาณอาจจะไม่ได้ถูกมากมันจะประหยัดโครงสร้างของอาคารลองนึกภาพไม้หนักๆมาแปะ เราต้องดูแลต้องทำสีต้อง maintenance พวกนี้นะครับ maintenance ของเขาก็คือต้องพวก ไปอบไป ย้อมไม้ให้เรียบร้อยเพื่อกันปลวกกันมอดพวกนี้ฮะแต่ถ้าเป็นพวกนี้เป็นพลาสติกเป็นโพลีพวกนี้ไม่โดนปลวกกินอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเรามองเข้าไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ให้ feel เหมือนไม้จริงๆนึกออกไหมถ้าใครชอบแบบไหนก็ไปเลือกแบบนั้นนะเสร็จแล้วเนี่ยฮะพอเดินขึ้นมาเห็นไหมผมเลือกเสาโครงสร้างไว้ตรงนี้ต้นหนึ่งเพื่อจะให้ take ตัวหลังคาเนี่ยยาวๆเลยแล้วผมก็ใช้ฝ้าไม้ตัวนี้ที่น้ำหนักมันเบาผมก็เลยยืดหลังคาได้ยาวกว่าปกติแล้วก็เจาะช่องไปตรงนี้ฮะต้องมีคานสอดไว้2ตัววิศวกรด่าแล้วฮะเนี่ยตรงนี้เพราะว่าถ้ามันกว้างมากๆแล้วไม่มีคานเนี่ยมันจะสะบัดนึกออกไหมเนี่ยแต่เห็นไหมข้างนอกใช้ฝ้าไม้หมดตรงนี้ผมใช้ H-beam เพื่อแบ่งช่องเปิดนะครับให้มันสูงหน่อยแล้วก็มีช่องแสงข้างบน เป็นบรรยากาศแบบนี้เลยตรงนี้ผมใช้บานฟิก ลองดูฮะรูปแบบตรงนี้ผมใช้เป็นบานเปิด3บานนะครับบานเลื่อนสลับ3บาน ถ้าเป็นตัวของอลูมิเนียมเนี่ยหน้าตาที่ผมเลือกมันก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมตัวเฟรมอลูมิเนียม ค่อนข้างใหญ่เลย ผมเลือกเป็นเฟรมแบบไซส์ขนาดนี้เลย นึกออกไหมตัวเฟรมอลูมิเนียมเนี่ยค่อนข้างหนาเลย section ของมันเนี่ยหนามากแล้วก็เป็นบานเลื่อนสลับ3บานแบบนี้เลยชุดอลูมิเนียมชุดนี้แพงมากนะครับแต่ผมว่าอยากให้มันแบบ luxury และพรีเมียมเวลาจับเวลาถือเนี่ยใครเคยเห็นอลูมิเนียม section ใหญ่ขนาดนี้มั้ย เนี่ย แล้วรางมันก็ค่อนข้างลึกแล้วก็พรีเมียมมากแล้วก็เวลาระบายน้ำเนี่ยมันก็จะระบายน้ำได้ดี ปัญหาของอลูมิเนียมที่น้ำเข้าเนี่ยครับเพราะว่ารางมันตื้นแล้วเวลาถ้าสมมติว่าเรา ลมมันแรงๆมันสะบัดเนี่ยน้ำมันก็จะรั่วเข้ามาได้แต่พวกเนี้ยรางมันลึกมากเพราะฉะนั้นป้องกันสบายเลยนี่เราก็เลือกแบบนี้ลงทุนหน่อยแต่ได้ของดีแน่นอน ทางเดินข้างหน้าเดินข้างหน้ามาปั๊บ ห้องประชุมห้องรับแขกด้านนอกใช่ไหมสระว่ายน้ำครับยัง overflow เหมือนเดิมนี่ด้านในแล้วด้านในเนี่ยเห็นไหมผมวางตัวห้องนั่งเล่นเนี่ยที่หันมองทีวีตรงเนี้ยทีวีตรงนี้นะครับผมไม่ได้ใส่เต็มผนังนะผมจะใช้ม่านในการช่วยในการปิดบังทีวีเพราะว่าเดี๋ยวนี้ฮะผมบ้านหลังนี้ครับผมอยากให้บรรยากาศมันแบบโปร่งๆเลยสามารถนั่งอยู่ห้องนั่งเล่นแล้วมองออกไปที่สวนได้นะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับตัวของ ที่นั่งเลยที่นั่งทานข้าวด้านหลังเนี่ยเห็นคอนโซลไหมผมเอาไว้วางของได้นะครับแล้วก็บานประตูเนี่ยใช้เป็นประตูไม้ตัวประตูไม้ตัวนี้เราใช้เป็นตัวเพาะโครงขึ้นมาก็ได้ไม่ต้องใช้เป็นไม้จริงก็ได้นะครับเพราะมันอยู่กึ่ง outdoor มันอยู่ไกลจากฝนสาดมากเพราะฉะนั้นใช้ได้เลยขึ้นฟอร์มไม้อัดขึ้นมาก็ได้นะครับติดฟอร์มิก้าติดลามิเนตกันน้ำพวกนี้สบายแล้วนะครับไม่ได้แช่น้ำไม่ได้โดนน้ำพอมองกลับไปครับทุกคนอาจจะตั้งคำถามว่าไอ้ตัวนี้เอ๊ะคือตัวอะไรก็คือตัวนี้มันเป็นหินเทียมที่เอามาติดไว้ลักษณะของเขาจะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้ นี่เป็นไง ตัวเนี้ยฮะของเคนไซพวกเนี้ย มันจะเป็นลักษณะของขนาดประมาณเนี้ยถ้าสมมุติเราติดปุ๊บเนี่ยลองดูข้างหลังเนี่ยข้างหลังมันจะเป็นร่องๆเขาทำร่องไว้เพื่ออะไรฮะเทคนิคนะครับของการติดนี่เราจะเห็นดูด้านหน้ากับด้านหลังนะ ไม่เหมือนกันเห็นไหมด้านหน้ากับด้านหลังไม่เหมือนกันด้านหน้าเนี่ยเป็น texture ที่สวยงามด้านหลังเนี่ยครับเป็น texture ที่เป็น เหมือนเส้นๆปูดๆหน่อยเพราะว่าเขาต้องการให้ตัวเนี้ยมันเกาะ กับผนังนึกออกไหมถ้าสมมติเราเอาไปติดเนี่ยถ้ามันเรียบเท่าไหร่เนี่ยมันจะเพิ่มผิวมันจะไม่ผิวสัมผัสมันจะน้อยแต่ถ้าเรามียึกยักยึกยักเนี่ยผิวสัมผัสมันจะเยอะเราขึ้นปูนกาวปุ๊บแปะปุ๊บจบเลยตัวนี้ก็จะอยู่ได้ผมฝากเทคนิคไว้นิดนึงครับไอ้ตัวผนังพวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยให้เราทำเป็นผนังก่ออิฐฉาบปูนนะเพราะว่าถ้าเป็นผนังที่มีการให้ตัวสูงๆเนี่ยเช่นพวกสมาร์ทบอร์ดพวก วีว่าบอร์ดพวกนี้ถ้าให้ตัวสูงๆเนี่ยไอ้พวกวัสดุที่ติดพวกนี้มันจะสั่นแล้วมันก็อาจจะมีโอกาสหลุดลงมาได้ ถ้าเป็นแบบนั้นนะให้ติดเป็นพวกติดแบบแห้งเลยขึ้นโครงเหล็กขึ้นมาแล้วติดเลย อันนี้จะดีกว่านะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ทำแบบนั้นนะเราใช้เป็นแบบก่ออิฐฉาบปูนแล้วก็ติดพวกนี้ไปเลยนะครับ เว้นร่องตามความสวยงามเลย นี่ชิ้นมันก็จะประมาณนี้เห็นไหมสวยไหมนี่เป็นแบบนี้เลย ภาพมันก็จะเป็นอย่างนี้ บ้านเราจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ เราจะติดเป็นแบบลายอิฐก็ได้ หมายความว่าไงฮะอาจจะติดแบบซ้อนกันแบบนี้ก็ได้ หรือเหลื่อมกันอย่างนี้ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย นี่อันนี้ก็คือภาพรวมของบรรยากาศบ้านหลังนี้ หลังนี้นะครับตั้งงบไว้ประมาณ 6-7 ล้านไม่เกินนี้หรอก แต่ขึ้นอยู่กับการใช้วัสดุนี่แหละ ถ้าใครนะครับมีขนาดที่ดินขนาดประมาณเนี้ยสามารถเอาลงไปวางได้เลย เป็นบรรยากาศพูลวิลล่าเฟี้ยวๆเลยฮะพูลวิลล่าแบบนี้นะครับจะทำเพื่ออยู่เองก็ได้ จะทำเพื่อปล่อยเช่าก็ได้ เดี๋ยวนี้พูลวิลล่าจองคืนเท่าไหร่ฮะ ตอนนี้ฮะคืนหลายหมื่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้บรรยากาศแบบเนี้ยแป๊บเดียวเองฮะคืนทุนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยครับลองไปดูครับว่าแบบบ้านหลังเนี้ยสามารถปรับเปลี่ยนปรับ ให้ลงกับที่ดินของเราได้ไหม ถ้าใครอยากดูแบบเพิ่มเติมนะครับ ไปดูที่แปลนดีๆเติม e 2ตัวได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ